น้ำกรไหลเข้าท่วมผิวการจราจรจนมองไม่เห็นถนนแล้วค่ะ
เป็นอย่างมากต้องใช้ความพยายามในการเดินทางออกจากพื้นที่
น้ำก็ไหลเชี่ยวแล้วก็เพิ่มระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
พื้นที่ในอำเภอเวียงสาขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับแม้ว่าปริมาณน้ำจะเยอะกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับถือว่าเยอะสุดในรอบ100 ปีก็ว่าได้ครับ
ยกเกือบไม่ทันครับ บางอันก็ยกทันอย่างเช่นทีวีครับ
อ๋อ
แต่บางอันก็เสียหาย
รอบสองนี่คือสะพานข้ามไปโรงเรียน
อืม
หายรอบสอง
สะพานหาย
ครับสะพานขาดเลย
อุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็หนังสือเรียนอะไรต่างๆ
อ๋อ
ครับอุปกรณ์ไฟฟ้าไปหมดเลยครับ
ครับ จากเหตุการณ์อุทกภัยทางภาคเหนือนะครับที่เราได้ติดตามข่าวกันเนี่ยก็รู้เลยว่าปีนี้เนี่ยน้ำเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะมีจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นการอุทกภัยเนี่ยในรอบ100 ปีเลยชาวบ้านบางคนเนี่ยอายุ80 กว่าแล้วก็บอกว่าก็ยังไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับก็ถือว่ารุนแรงมากๆนะครับ IMC สื่อสากลของเรานะครับก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ support พี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่แล้วนะครับก็ได้รวบรวมอาหารแห้งนะครับแล้วก็น้ำดื่มต่างๆเนี่ยมามอบให้พอดีเราได้เจอพี่ต้นจิรศักดิ์นะครับซึ่งเป็นพี่ๆในสื่อยานยนต์ในไทยเนี่ยเขาได้เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยมาร่วมกันบริจาคสิ่งของที่จำเป็นให้กับ พี่น้องที่ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดน่านนะครับวันนี้นะครับเราก็มาร่วมกับพี่ต้นเนาะในการช่วยกันฟื้นฟูแล้วก็มอบของสิ่งต่างๆที่มันจำเป็นให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้เราก็จะบริจาคให้กับ โรงเรียนต่างๆที่ประสบภัยเนาะเราก็จะมีประมาณ7ที่นะครับแล้วก็ด้วยวันนี้เรามาถึง พื้นที่จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันผิดคาดกับผมไปเยอะเลยผมมาเที่ยวน่านก็หลายครั้งนะครับ ผมชอบนาข้าวที่น่านมากโดยเฉพาะอำเภอปัวเนี่ยวันนี้เราขับผ่านเนี่ยต้องบอกว่านาข้าวเนี่ยราบเลยนะครับ ดูไม่ค่อยสวยเหมือนเดิมเลย แล้วก็พี่น้องในเมืองก็แล้วแต่นะก็โดนอุทกภัยเล่นงานก็คือสูงประมาณช่วงอกผมเนี่ยเกือบทุกที่นะครับก็เป็นเรื่องที่ ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับ บ้าน
ตอนนั้นอยู่โรงเรียนครับ
อยู่โรงเรียนเลยเหรอ
ครับ แล้วก็น้ำมันขึ้นตรงหลังห้อง หลังโรงยิมครับ มันจะเป็นร่องน้ำ
อ๋อ
แล้วมันก็ค่อยๆผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาทีละนิด แล้วพอให้รถออกได้ครับ แล้วครูก็ปล่อยกลับบ้าน ประมาณ
คืนเดียว
ใช่ครับ
คืนเดียวเลย
คืนเดียว ครับ มันไหลมาเร็ว
แล้วตอนนั้น เรานอกจากรถแล้วที่เนี่ยได้ยกของอะไรทันไหม
โอ้ยกเกือบไม่ทันครับ บางอันก็ยกทันอย่างเช่นทีวีครับ
อ๋อ
แต่บางอันก็เสียหาย
อืม
20 นาที
20 นาที
ครับ20 นาทีก็ขึ้นตืดตืดตืดเลย
โห 20 นาทีนี่โห
ขึ้นเร็วมากที่แรกนึกว่ามันไม่ขึ้น ก็ดูน้ำอยู่ดูน้ำอยู่
ครับ
ขึ้นปั๊บก็เก็บของไม่ทันก็รีบขึ้นเลย
ก็คือเอาตัวรอดมาก่อน
ครับ รอบสองเลยคือสะพานข้ามไปโรงเรียน
อืม
หายรอบสอง
สะพานหาย
ครับสะพานขาดเลย
อ๋อก็เลยออกจากหมู่บ้านไม่ได้ต้องใช้ทางนี้อย่างเดียว
ทางนี้ก็ปิด
อืมอ๋อ
ทางนี้ดินสไลด์ครับปิดหมดเลย
ดินสไลด์ อ๋อโอ้โหแล้วทำไงครับ
ก็อยู่ในนี้เลย
<laughs> อยู่ในนี้
เสี่ยงอยู่ในนี้เลย
ตอนนี้พี่เขาต้องมานอนตรงนี้ก็วันที่น้ำท่วมใช่ไหมครับก็บ้านพี่เขาหลังนี้ สไลด์หมดเลย โอ้มันสไลด์หมดเลยอะ หนักอยู่แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีครับต้องยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยอย่างนี้แหละ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไปนี่มันก็น่าจะมีโอกาส
ครับ
พังอีกนะพี่นะ
พังอีกถ้าลงมาหนักๆก็พังอีกอะ
มีโอกาสพังอีก โอ้โหเสาหาย เป็นกำลังใจให้ครับ ฮะ อ๋อนี่ไงพี่เอามันดอกไว้นี่ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่จุดที่สะพานแขวนนะปกติแล้วอะสะพานอันเนี้ยเขาห้ามรถยนต์ข้ามนะเพราะว่า มันค่อนข้างอันตรายแต่ว่าเนื่องจากว่าทางมันขาด ก็เลยจำเป็นจะต้องเอารถยนต์ข้ามตอนนี้รถยนต์ก็จะขนสิ่งของของเราเนี่ยแล้วก็ขับข้ามสะพานตรงนี้ไปเนาะตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านห้วยพ่านนะครับอำเภอเชียงกาญจังหวัดน่าน ไปแล้ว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  โอ้พอดีรถเลยอะ
หลังจากที่มันมาสมทบกันมันก็ดันขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
สูงขึ้น ก็แช่น้ำอยู่ประมาณ3 คืน รอบแรกนี่มาเมื่อวันที่2 สิงหาแต่ไม่ถึงโรงเรียน
อ๋อ อ๋อครับ
อยู่ทุ่งนา พอมารอบ2แก้มลิงอะไรต่างๆ เริ่มเต็มมันก็
ก็ล้นมา
ล้นมาเลยอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็หนังสือเรียนอะไรต่างๆ
อ๋อ
ครับอุปกรณ์ไฟฟ้าไปหมดเลยครับ
ครับ ก็ยังไงผมขอเชิญชวนนะครับใครที่มีรถกระบะหรือว่ารถไม่ว่าจะเป็นยกสูงธรรมดาขับเคลื่อน2ล้อหรือขับเคลื่อน4ล้อก็ดีมากๆที่เราใช้ท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถจะขนของนะครับสิ่งของจำเป็นมาบริจาคแบบเราได้นะครับยังไงนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง IMC สื่อสากลเนาะที่ช่วยกันบริจาคสิ่งของต่างๆอาหารแห้งนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำข้าวอะไรพวกนี้ส่งมาให้เรานะมาช่วยบริจาคแล้วก็ขอขอบคุณนะครับโรงเรียนสปิริตด้วยที่สนับสนุนรถนะครับขับเคลื่อน4ล้อของโรงเรียนเนี่ยมาให้เราเดินทางมาที่นี่เนาะแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับครบเลยมาที่นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับขอขอบคุณ Mazda ประเทศไทยนะครับที่สนับสนุน Mazda BT50 นะขับเคลื่อน2ล้อยกสูงรุ่นใหม่ล่าสุดมาช่วยขนของอีกคันหนึ่งเนาะก็ทำให้เราเนี่ยมีรถ2คันแล้วก็สิ่งของก็เยอะพอสมควรนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีนะครับเป็นจุดสุดท้ายที่เราเอาของลงทั้งรถทั้ง2คันนะตอนนี้เราเกลี้ยงหมดแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชุมชนไตรคามราชบำรุงนะครับเป็นโรงเรียนที่ ขนาดถือว่าใหญ่กว่าที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เป็นโรงเรียนต้องมีตั้งแต่อนุบาลนะครับแล้วก็ได้เห็นแนวคิดของ ท่านผอ.นะก็คือ ว่าเขาเอาทหารเนี่ยมาช่วยในการฟื้นฟูก็ใช้เวลาไม่นานทหารเนี่ยเขามาอยู่เนี่ย7วันฟื้นฟูโรงเรียนได้แบบครบเลยตอนนี้โรงเรียนก็กลับมาอยู่ในสภาพเกือบ 100% แล้วนะครับแต่ว่าที่เนี่ยน้ำมันอยู่สูงหน่อยนะอาจจะไม่ท่วม เยอะน้ำอยู่ประมาณ หน้าแข้งนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็เสียหายหลายอย่างแต่ว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้ สูงนู่นเลย5 เมตรอันนั้นนักอันนั้นโหดมากเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ต่ำเป็นแอ่งกระทะที่ต่ำมากนะครับแล้วก็ที่แรกที่เราไปก็เป็นแบบชุมชนที่ทางขาดตัดออกจากโลกภายนอกเลยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าอันนั้นน่าสงสารมากที่เราพาไปดูนะครับก็นี่ก็เป็นภาพรวมที่เรานำมาส่งแล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่งคิดได้นะครับผมจะพาไปเที่ยวในตัวเมืองน่านกัน สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นวัดภูมินทร์ที่มีภาพกระซิบรักบันลือโลกอันนั้นน่ะแล้วก็น้ำท่วมวัดภูมินทร์ด้วย ผมอยากรู้ว่าจะถึงภาพเขียนหรือเปล่าอันเนี้ยน่าสนใจมากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเรากลับมาเที่ยวได้หรือยังนะครับในเมืองน่านก็เดี๋ยวเราไปชมกันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่เราบริจาคของก็มีทั้งน้ำดื่มมอเตอร์เอ็กโปนะนมอาหารสำเร็จรูปข้าวกล่องนู่นนี่โหเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยสมทบมาอีกเพียบเลยนะครับก็ เห็นแล้วชื่นใจเหนื่อยนะแต่ว่ารู้สึกว่าชื่นใจมากเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันครับว่าเป็นยังไงบ้างในตัวเมืองครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัวเมืองน่านแล้วนะครับผมอยู่ที่วัดภูมินทร์นะครับก็หลังจากไปช่วยน้ำท่วมเนอะก็อย่างที่บอกกันคือผมอยากจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เราเคยมาเที่ยวกันแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความเสียหายอะไรยังไงบ้างนะครับและตอนนี้เราอยู่กับ <coughs> พี่โยธินสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่โยธินเนี่ยเป็นผู้อำนวยการททท.ของจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ก็จะมาให้ข้อมูล เกี่ยวกับวัดภูมินทร์นิดนึงเกี่ยวกับตัวเมืองนิดนึงว่าตอนนี้หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วเนี่ยอยากให้สร้างความเชื่อมั่นของคนที่อยากจะมาเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ หลังจากที่น้ำท่วม
ครับก็ คือในช่วงวันที่ 20 กว่านะ
ครับ
ของจังหวัดน่านเองเราได้รับ <coughs> ผลกระทบในเรื่องของอุทกภัย ถ้าดูข่าวเนี่ยก็คือตอนนั้นก็คือแบบวิกฤตอะเนาะ
ใช่ครับ
มีตัวช่วงนี้ที่เราอยู่เนี่ย
โอ้โห
น้ำท่วมหมดนะครับถนนหนทางนะครับแต่ตอนนี้นะครับปัจจุบันเองเนี่ยผมมองว่าตอนนี้สถานการณ์เองเนี่ยตอนนี้น้ำลด
ครับ ครับ
เมื่อน้ำลดเสร็จปั๊บเนี่ยสภาพต่างๆเองเนี่ยที่มันเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ย หลายๆส่วนเองก็เร่งในการที่จะปรับปรุงซ่อมแซม
ครับ
ในการที่จะกลับมาเปิดให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่าน
ครับ
ฉะนั้นผมการันตีได้เลยว่า ถ้าท่านเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยโดยเฉพาะในเขตเมืองเก่าตอนที่เรายืนอยู่เนี่ยตรงวัดภูมินทร์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
วัดภูมินทร์แล้วก็ไปที่วัด พระธาตุช้างค้ำ
ช้างค้ำครับผม
พิพิธภัณฑ์
ครับ
ท่านจะเห็นว่าตอนนี้สภาพปกติ
ใช่
ถ้าท่านหลับตาเนี่ยท่านไม่คิดว่าตอนนี้คือบริเวณที่มีน้ำท่วม ใช่ไหมฮะถ้าท่านไม่แบบหลับตาแล้วแบบมายืนอยู่เนี่ยแล้วแบบเฮ้ยนี่น้ำท่วมว่ะ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมมายืนดู
ครับ
มันท่วมจริงๆเหรอมันท่วมไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี่ไงผมเลยบอกว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังวางแผนที่จะ
ครับ
เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยในช่วงเดือนกันยา
ครับ
นี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วง ฤดูฝน
ก็ ใช่ครับ
แต่มันคงจะมีฝนตกไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแล้วแหละ
ครับ
นะครับแต่อาจจะต้องมีการติดตามในเรื่องของพยากรณ์อากาศ
น่าจะปลายๆแล้ว ครับ
แต่ตุลาเนี่ยเองเนี่ยผมอยากจะเรียนว่ามันเป็นช่วง ฤดูกาลท่องเที่ยว
ครับ
ช่วงนั้นจะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะ มาเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ย
ครับ
ได้เต็มร้อยเลยผมคิดว่าช่วงตุลาเองเนี่ย
อา
ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันคงแบบเต็ม 100% แล้วเพราะช่วงนี้เองหลายๆภาคส่วนเองนะผู้ประกอบการเองเนี่ยนายกเทศบาลเมืองน่านเองก็
ครับ ครับ
เคลียร์พื้นที่กันหมดแล้วผมสำรวจดูนะครับโรงแรมที่พักร้านคาเฟ่
ครับ
สายการบินเองไม่ได้รับผลกระทบก็สามารถนั่งเครื่องมาได้หมดเลยนะครับและในขณะเดียวกันเองเนี่ย
ครับ
จากตัวเมืองน่ะท่านสามารถจะเชื่อมโยงไปท่องเที่ยวแหล่งอื่นได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแถวอำเภอปัว
อา อา
ท่าวังผาท่านไปว่าง
ครับผม ไปมาครับ
เป็นไงฮะ
โอ้โฮหนักเลย
หนักเลยใช่ไหมฮะ
หนักเลยแต่ว่าตอนเนี้ยก็เริ่มฟื้นฟูกันเยอะแล้วนะครับ
ครับ ผมไปมาที่วัด มันมีวัดหนองบัวที่
หนองบัวครับ
ไปมาล่าสุดเนี่ยก็เร่งฟื้นฟูตอนนี้ผมคิดว่าอีกไม่มันตอนนี้มันก็กลับมา
ใช่ๆๆใช่ครับ
ระดับหนึ่งแล้วนักท่องเที่ยวสามารถจะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวได้ที่วัดหนองบัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาเฟ่ก็เปิดแล้วนะใกล้ๆ
ใช่ อา ครับ
สินค้าโอท็อป แหล่งท่องเที่ยวชุมชนเองเนี่ยก็เปิดรับบริการท่องเที่ยวแล้วฉะนั้นผมจึงบอกว่าถ้าท่านมาเที่ยวน่านเนี่ยยังไงก็ให้มาเที่ยวน่านมาช่วยชุมชนนะ
ครับ
ชาวบ้านที่เปิด
อา
หรือแม้สถานประกอบการที่เปิดบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็อีกอย่างเนี่ยท่านสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยัง อำเภอปัวท่าวังผา
ครับ
สกาด บ่อเกลือ
อาบ่อเกลือ
ถนนหมายเลข 3พวกนี้
ครับ
ตอนนี้สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้หมดแล้ว
ครับ
นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับว่าท่านมาได้เลยครับ เรามั่นใจนะว่าตอนนี้เรามีความพร้อมแล้วในการที่จะรองรับในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับในช่วงเดือนตุลานะ
อา
ครับหรือไม่ต้องรอให้ถึงช่วงเดือนตุลาเนี่ยกันยายนท่านก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้
ครับ ครับ อืม นี่ก็เป็นน่าจะเป็นความมั่นใจมากๆนะครับว่า คือจากทั้งจังหวัดน่านเลยไม่ว่าจะเป็นในตัวจังหวัด
ครับ
ครับว่าจะเป็นอำเภอต่างๆท่าวังผาอำเภอปัวก็พร้อมที่จะต้อนรับท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ครับ พร้อมหมดเลย ใช่ครับผมครับ
ก็สามารถจะมาได้เอาละครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่โยธินอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้ความมั่นใจกับเรา
ครับผม ครับผม <laughs>
มากันได้แล้วนะครับ
มาได้ครับมาได้ครับมั่นใจครับเราจังหวัดน่านพร้อมแล้วที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับครับ
ครับผม และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของทริปสปิริตนะครับที่มาช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยชาวจังหวัดน่านเนาะมาช่วยเหลือบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับแล้วก็มาร่วมฟื้นฟูเท่าที่เราจะช่วยได้แล้วก็มีพี่โยธินเนี่ยมาคอยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเมืองน่านน่าเที่ยวมากหลังจากฟื้นฟูแล้วหลังจากวันนี้ดีกว่าหลังจากที่คลิปออกไปก็สามารถจะมาได้เลยครับที่จังหวัดน่านตั้งแต่กันยาตุลาที่เป็น high season พฤศจิกาธันวามกรากุมภาโอ้ยมาได้ตลอดทั้งปีครับ
<laughs>
ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเกี่ยวกับสปิริตให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ